ทำจิตใจให้สงบ ตั้งใจสวดภาวนา ระลึกถึงความดีที่เราทำในวันนี้ และอธิษฐานจิตแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเราและผู้อื่น บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศลให้ผู้อื่น อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ครูปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุ ครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วได้โปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ เมตตาคือความปรารถนาดีที่อยากจะเห็นผู้อื่นมีความสุข และเข้าใจในสัจธรรมที่ว่า ผู้อื่นก็อยากมีความสุข และเกลียดความทุกข์ไม่ต่างกันกับเรา ดังนั้น บทสวดแผ่เมตตา นอกจากจะเป็นการอุทิศบุญกุศลแล้ว ยังเป็นการฝึกขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนมีเมตตา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาคือความปรารถนาดีที่อยากจะเห็นผู้อื่นมีความสุข และเข้าใจในสัจธรรมที่ว่า ผู้อื่นก็อยากมีความสุข และเกลียดความทุกข์ไม่ต่างกับเรา ดังนั้นการสวดบทแผ่เมตตา นอกจากจะเป็นการอุทิศบุญกุศลแล้ว ยังเป็นการฝึกขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนมีเมตตา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี จิตใจของผู้ให้ก็จะมีแต่ความสงบสุขเบิกบาน โดยสามารถสวดได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ จะสวดหลังจากที่เราทำบุญแล้ว หรือสวดก่อนนอน ก็ได้นะคะ หรือถ้าเจอเหตุการณ์ร้ายๆ ภัยอันตรายต่างๆ เราสามารถสวดในขณะนั้นได้เลยค่ะ เพื่อให้อำนาจของบทสวดแผ่เมตตา แผ่ไปถึงอันตรายนั้นๆ จะทำให้เราได้รับอันตรายที่รุนแรงลดน้อยลงไป อานิสงส์ของการสวดแผ่เมตตา อานิสงส์การสวดแผ่เมตตาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ มีด้วยกัน สิบเอ็ด ประการ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลับก็เป็นสุข นอนหลับสบาย หลับสนิทตลอดทั้งคืน สอง ตื่นก็เป็นสุข เมื่อนอนเต็มอิ่ม ตื่นมาก็สดใสแจ่มใสอารมณ์เบิกบาน มีพลังในการดำเนินชีวิต สาม ไม่ฝันร้าย เมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านก็ไม่ฝันร้าย หรือสะดุ้งตื่นกลางดึก สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย คนที่มีจิตใจเมตตา ย่อมเป็นที่รักของทุกคน ถึงมีศัตรูคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไป ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย แม้แต่สัตว์และอมนุษย์ก็รับรู้ได้ว่าใครมีเมตตา และจะไม่มาทำร้ายหรือเบียดเบียน หก เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครอง ไม่ว่าจะทำกิจการงานใด หรือเดินทางไปทางไหน เทวดาก็จะปกป้องคุ้มภัยอยู่ตลอดเวลา เจ็ด ไฟ ยาพิษหรือศาสตราไม่ล่วงเกิน สิ่งเหล่านี้ย่อมไม่ทำอันตราย จะแคล้วคลาดปลอดภัย แปด จิตเป็นสมาธิเร็ว การแผ่เมตตาคือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง เมื่อทำเป็นประจำจิตจะนิ่ง เป็นสมาธิได้ง่ายและเร็ว เก้า หน้าตาผิวพรรณผ่องใส ผู้ที่มีจิตเมตตาจะมีความสุขสบายใจ ไม่มีความเครียด ความกังวล หน้าตาผิวพรรณจึงสดใส ไม่หลงตาย เมื่อถึงเวลาตายก็ตายอย่างสงบ จิตระลึกถึง นึกถึงบุญกุศล ไม่ฟั่นเฟือนฟุ้งซ่าน หวาดกลัวหรือทุรนทุราย สิบเอ็ด เมื่อยังไม่บรรลุธรรม ย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นสูง ผู้ที่มีเมตตา แม้ไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูง เช่น โสดาบัน หรืออรหันต์ ก็ย่อมได้ไปเกิดในพรหมโลก ซึ่งเป็นที่จุติของผู้สำเร็จฌาน บุญกุศลไม่เหมือนเงินหรือสิ่งของต่างๆ ตรงที่ยิ่งให้ก็เหมือนยิ่งได้ ยิ่งให้มากก็ยิ่งมีมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะหมด แต่ก่อนที่เราจะรักคนอื่น เราก็ต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะคะ ให้อภัยตัวเองเสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมเราจะต้องสวดแผ่เมตตาให้ตนเอง แล้วจึงแผ่เมตตาให้ผู้อื่นต่อไป ยิ่งถ้าเราฝึกจนสามารถแผ่เมตตาให้กับศัตรูได้ หรือคนที่เราไม่ชอบได้ด้วยแล้ว ก็เหมือนเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปอีก ก่อนนอนคืนนี้ ลองนำไปสวดตามกันดูนะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ